โครงการประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นความร่วมมือระหว่าง มูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานกปร กรมพัฒนาที่ดิน และบริษัทปตทจำกัดมหาชน เพื่อถวายเป็นราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงครองราชย์เป็นปีที่ หกสิบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนได้รู้และเข้าใจในคุณค่าของหญ้าแฝกที่มีคุณประโยชน์ต่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ และยังรณรงค์ส่งเสริมกระตุ้นให้มีการปลูกเพื่อแก้ไขปัญหาและปรับปรุงคุณภาพดินในพื้นที่ต่างๆให้แพร่หลายและต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือจากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเรื่องหญ้าแฝก สื่อมวลชนด้านสิ่งแวดล้อม เกษตรกรผู้มากประสบการณ์ ร่วมเป็นกรรมการภูมิภาค และกรรมการตัดสิน เพื่อให้เห็นถึงผลงานของผู้ที่ประสบความสำเร็จในการใช้หญ้าแฝกอนุรักษ์ดินและน้ำ เป็นแบบอย่างให้ประชาชนได้นำไปปฏิบัติ อันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน สนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในทุกสุขของพสกนิกรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา